คน
ทุกคน เห็นตัวฉันหรือยัง
วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันนะคะ
ขอหลบตายก่อนแป๊บ
นี่เรามาเล่นเกม อย่ากดปุ่มที่4นะคะ
ก็ปุ่มที่สี่ตรงไหนเรามันมีแค่ปุ่มเดียวนะ
ใช่ มันมีแค่ปุ่มเดียว ไม่รู้ตรงไหนปุ่มที่4 <laughs> เฮ้ย เธอ ทำไมเธอไม่มีคอเนี่ย
อ้าว
ฉันมองไม่เห็นหัว
เลือดฉันลด เลือดลดเลือดลด
หน้าเธอใสมาก ใสจนมองไม่เห็นอะไรเลย
คน คือคนที่ถูก เลือก
ใสจนมองไม่เห็นอะไรเลย
ใครคือคนที่ถูกเลือกวะ
ใครคือคนที่ถูกเลือก ตอนนี้ฉัน กำลังจะวิ่งไป
อันนี้คืออะไรเนี่ยแมปอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
ให้หลบอยู่บนที่สูงเหรอ
ใช่ คืออะไรอ่ะ
แม่หลบซอมบี้
ไม่รู้ ตอนนี้เรากำลังเดินมาอยู่ตรง
แม่ซอมบี้
ข้างทาง เราเดินไปต่อไม่ได้แล้วทุกคน
แม่ตายหนูตาย
ไม่ตาย เรายังไม่ตาย ตอนนี้เรากำลัง
หนูตาย
ติดบั๊กอะ
หนูตายอะดิ
ตอนนี้กำลังเดินตามไปหาเพื่อนอีกคนนึง
แม่ระวังเจอห่วงกระโหลก
เก็บเหรียญก่อนนะครับ คว้าแหวนมากที่สุด
แล้วถ้ากระโดดลงไปอ่ะ
เหรียญอะไรเอ่ย กระโดดลงไป
อย่างนั้นก็ต้องอยู่ในห่วงนั้น
ปึ๊บอ๋อเราก็จะต้องลอดแหวน แต่เราลอดแหวนนะเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะทุกคน มันลอดไม่ตรงหรือไง ปึ๊บ อ้าว ไม่นับเลย เรามองไม่เห็นนะ
หนูมี7หนูผ่านคนแรกด้วย
หรอ เราได้0นะทุกคน เราเล่นเก่งมาก
หนูได้7
1นะทุกคน โอ้โห
หนูได้7
ได้แค่1เอง สงสัยจะหนักกระเป๋า
เปล่า
มีเพื่อนชนะ ได้คะแนนเยอะด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะถึง
ถึงจุดสิ้นสุด
จุดสิ้นสุด คือเราต้องเดินไปหรือว่าเราต้องกระโดด
นั่นน่ะสิ
เราต้องเป็นกระต่ายกระโดด
แล้วว่าเราจะรอดไหมทุกคน ตาย จมลงไปในน้ำแล้ว
หนูก็จม หนูขี้เกียจเป็นกระต่ายวะเนี่ย ขอหลบอยู่นี่ก็แล้วกัน ขอกินน้ำอัดลมก่อน รอเพื่อนเขากระโดดกันไป
จมอีกแล้วทุกคน ไม่ไหวเลย สะพายกระเป๋ากันเถอะทุกคน สงสัยจะสะพายไม่ได้ น่าจะเสีย Robux ฮึบ ฮึบ อ๋อ รอดแล้วทุกคน รอดไหม ว้าย ไม่รอด ตก จม
หนูก็จม ไอ้พวกนั้นใช้ Robux ได้ไงวะ
ไม่อยากไปแล้วทุกคน เหนื่อยมาก
แม่มานั่งกันเถอะ
ครับผม
มากินกัน
ตอนนี้กำลังจะไปแล้วนะครับ จะรอดไหมครับเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ วะ เอียงซ้าย เอียงขวาไปหน่อยนะครับ ตกแล้ว โอ้ยไม่ไปแล้วทุกคน เราเล่นเกมใหม่นะครับ
แม่อยู่ทีมอะไรอ่ะ
ครับทำประตูเพื่อรับเหรียญนะครับ เราอยู่ทีมสีแดงนะครับ
แม่อยู่คนละทีมกับหนูเลยอ่ะ
โอ้ลูกบอลอยู่นู่นครับ ใช่ใช่อยู่ เราจะต้องเอาลูกบอลไปที่ประตูสีน้ำเงินนะครับ
เฮ้ยยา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 
<laughs> เราช่วยกันแข่งกันนะครับ
ไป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  ทำไมไม่มีคนไปสีฟ้าเลยวะเนี่ย สีแดงโคตรเยอะ
<laughs> ไม่มีใครทำประตูได้ครับผมจบเกมแล้ว ขึ้นไปบนเสา
หนูขึ้นแล้วเนี่ย
โอเคเราขึ้นทันนะทุกคน แต่เหรียญอะไรแดงๆอ่ะ
เก็บได้เก็บได้
อ๋อ ขึ้นไปบนเสา เย้ น่าจะชนะแล้วนะทุกคนนะ
5 บวกซื้อของได้
โอ้โห ไม่มีเหรียญอะไรอยู่ใกล้ๆเราเลย ยิงดอกไม้ไฟได้มากที่สุด เราต้องไปหาดอกไม้ไฟ
เพื่อนเก็บดอกไม้ไฟมาให้เราด้วยนะ
ไม่เห็นเจอเลย ยังไม่เห็นสักดอกเลยตอนนี้
เพื่อนหนูไปเร็วเกิน
อยู่ไหนดอกไม้ไฟเราเจอแล้วนะทุกคน เก็บได้เลยปะ
หนูยังไม่ได้เจอเลยหนูยังไม่เจอ
เก็บไม่ได้อะทำไงอะ อ๋อได้แล้ว แล้วเราทำไงเราไปยิง
ความจริงเราเก็บไว้ได้นะ เราเก็บได้นะ เราเก็บเอาไว้ยิง
เรา
วันอื่นก็ได้นะ
นั่นแหละยิงตรงไหนดีนะ
ความจริงไม่ต้องยิงเก็บไว้เลยหนูจะเก็บไว้
นั่นแหละเขาบอกให้ยิงให้มากที่สุด
หนูขี้เกียจยิงอ่ะหนูอยากเก็บ
ฟิวยิงไปแล้วนะครับทุกคน ไปเราไปเก็บดอกนู้นต่อ
เก็บไม่ได้สงสัยต้องยิงแล้วแหละ
ฟิวยิงเลยทุกคน ฟิว
หนูเจอแค่อันเดียวเองอ่ะแม่
ได้2อันแล้ว
หนูเจอแค่1ชิ้นเอง เดี๋ยวค้นหาก่อนดอกไม้ไฟอีกอันนึงมันอยู่ไหน
มันชอบอยู่ตรงหัวมุมอ่ะ หมดเวลานะ ได้2อันเอง หลีกเลี่ยงการล้ม ล้ม อะไรคืออะไรคือล้ม
ต้องกระโดดไปเปล่า มันไม่ให้กระโดดมันให้เดิน แม่ระวังตกแล้วตายนะ
จะขึ้นหินขึ้นไม่ได้เลยทุกคน เหมือนแบบว่าเขาไม่ให้เราเล่นเกมอะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เนี่ยเราอ่ะไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
แม่อยู่ไหน
อยู่ดีๆ เราก็อยู่ตรงนี้แล้ว เก็บเหรียญแล้ว
ไม่ต้องเก็บแล้วไหม
เตรียมตัวบอก เตรียมตัวอะไรก่อน
ระวังโดนหนามแม่
เตรียมตัวอะไรก่อน
ส่องดูด้านล่างด้วยว่ามันมีหนามเปล่าระวังโดนหนาม
อ๋อ ให้เราแบบ
อย่าลืมระวังสนิมด้วยนะสนิมอะ
สนิม ห้ามโดนสนิมกับน้ำนะทุกคน
สนิมอะ
เราจะต้องรอดนะคะเกมนี้
มันโคตรง่ายหนูเคยเล่นมาละ
ดูแล้วไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะทุกคนนะ ทางมันเริ่มแคบขึ้น แคบขึ้น ข้างล่าง
แม่หลบหลบหลบ แม่ตายยัง
ยังเลยทุกคน เมื่อไหร่เราจะรอดเนี่ย
แม่ระวังโดนที่พัดลม
ใช่ แม่กำลังหมุนอยู่ เย้ ชนะ
หนูชนะ
อุ๊ย ตายกันหมดเลย
หนามอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่นะคะเรารอด อันนี้ใช่ที่อุดกระจกหรือเปล่า ไม่เห็นพูดว่าอะไรเลย
หนูต้องกดเข้าร่วมใหม่เพราะว่าหนูเผลอกดออกไป เผลอนะ
<laughs> อันนี้นี่น่าจะอยู่เฉยๆ อ๋อนี่ไง
ต้องทำ
ทำภารกิจ
แม่ระวังโดนนะเลือดจะลดด้วยนะ
ต้องซ่อมกระจกใช่ไหม
ใช่
ปกติมันต้องกดซ่อมนะ
กดสิ เห็นตรงไหนรั่วไปตรงนั้นเลย
ใช่ มันต้องกดซ่อมนะ ไม่ใช่อย่างนี้
แม่ซ่อมแล้ว ไม่มีใครมาช่วยซ่อมกันเลยมี2จุดเนี่ย น้ำจะท่วมอยู่แล้วเนี่ยฮะถามหน่อย
มองไม่ค่อยเห็นแล้วว่าตรงไหนรั่ว
หนูเห็นอยู่
เป็นทีมสุดท้ายที่ยืนอยู่เพื่อชนะ โอ้ยลืมกระโดดทุกคน
โดน
เป็นเกมที่ตกใจทุกทีเลย
หนูเป็นคนดูอ่ะทีมแดงชนะ หนูอยู่ทีมแด้
เย
ง
ทีมแดงเหรอ เราอยู่ทีมน้ำเงินนะครับ
พายุทำไมมึงไม่ให้กูไปเก็บซัก
พายุไม่เท่าไหร่แต่มันเลื่อนอะ
กูอยากตายจริงๆไปตายละ
เราต้องพยายามกระโดดเรื่อยๆ โอ้ ตายกันหมดเลย
ตายขึ้นไม่ทัน หนูขึ้นไม่ทันอ่ะ
คิดเร็ว คิดเร็วคืออะไร
แม่มาอยู่ตรงนี้หน่อยมาเรียงกันอยู่ตรงนี้ปะ
ยัง ไม่ทันได้คิดเลยทุกคน
แม่ มาเรียงเรียงเรียง แม่ระวังอย่าเหยียบสีแดงนะแม่มายืนเรียงกันมายืนเรียง
โอเค
ยืนให้ตรงแม่มีโค้กเปล่า
โอ้
โค้กแบบเนี้ยกินโชว์ กินโชว์เลยกินโชว์ แม่ตามมาเร็วมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ประตูเดียวเท่านั้นที่ถูกต้อง
แม่ทีมเราต้องถือโค้กกินไปด้วย
อือฮะ
ถ้าเกะกะไม่เป็นไร ไปทางนี้ทางนี้รอบเพื่อนรอบเพื่อน สีเขียวเปล่าคนนี้ไปได้แม่ตรงนี้ตรงนี้ มี4ประตู ใครจะไป
สีเหลืองไม่ใช่อ่ะ สีนี้ไม่ใช่ เหลือ2อันแล้วอ่ะ สีแดง
สีแดงสีแดง สีแดง
สีแดง
จบ
ลอกเพื่อนอย่างเดียว ไปที่น้ำ
ไปที่น้ำถ้างั้นเราตายเพราะเราเป็นนางเงือก หนูอยู่ในน้ำแล้ว แม่มากินโชว์กันเถอะมาโย
อร่อยมาก
เวซีโจ เวโซ
ไม่มีเหรียญเลยฝั่งเรา
อะไรอะแม่
เขาบอกว่าเข้าถึงได้แบบพวก <chuckles>
แม่ความจริงมันไปทางนี้ได้ปะเนี่ย
นั่นน่ะสิ เมื่อกี้โดนมันเต็มๆนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเฉยเลย
โอ้ยทำไมหนูตายอะ
อ้าว กระโดดไม่ได้นะทุกคน
หนูต้องเดินไปกระโดดไป
ไปเก็บเหรียญดีกว่า <chuckles> อ๋อ นี่คืออะไรเนี่ย ใครตายอยู่ตรงนี้
อู้ อะไร
อู้ คืออะไรนะ
ระวังโดนสนิมเปล่า
ในเครื่องหมายของคุณ วิ่งเหรอ ไป
ทำไมมีข้อเครื่องหมายมันหนูเลย
อ๋อมันมีคน ความจริงอะ ถ้าเราวิ่งเครื่องหมายของคนอื่นอะ มันจะไม่เร็วนะ
เร็ว
หรอ?
ของหนูไปที่ 5 แล้วเนี่ย
เออขึ้นเร็วขึ้นนะ
หนูชนะด้วย เดี๋ยวหนูขอดูแม่ก่อน
<chuckles> ได้ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคน <chuckles>
หาเนี้ย
อันนี้อะไรคะเนี่ยเกมอะไรเนี่ยเกมขนมหาอะไรกินนะ
ขนม ตามหาขนม
เนี่ยได้แล้วขนมนี่
มีแต่คนแย่งหนูไปเย่
ขนมแบบไหนเหรอ
ขนมแบบไหนก็ได้ที่มันเป็นทรงเล็กๆอ่ะ
ซองเล็กๆซองเล็กๆไม่เห็นสักซองเลย
ในนี้ไม่มีอ่ะ มันทะลุได้ด้วยนะขนมแต่อันอ่ะ
เราจะตกเวที
เพื่อนช่วยอุดหนุนหน่อยได้ไหม
เจอแล้วขนมหนึ่งชิ้น
ปิดแล้วจะกลับออกไปไม่ได้
โหไม่มีซ่อนอยู่ข้างหลังเลยเหรอ
ซ่อนอยู่ด้านหลังก็มีบางอันเนาะ
นี่ไงเจอแล้วขนมเค้กเมื่อกี้ช็อกโกแลตแล้วก็เค้กแล้วก็โดนัท ได้3อันแล้วทุกคน
โอ้ยอีเบคอนมันได้สีแล้วเนี่ย
เบคอนได้สี่ ตั้งชื่อให้มันหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าหัวมันเป็นเบคอน มีแต่คนบอกอ่ะ
เตรียมพร้อมสำหรับสปีด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าไปตามเพื่อนทางนั้นตกแน่นอน ตกแน่นอนด่าน
อ้อ ตกแล้วอ่ะ
หนูก็ตกเหมือนกันแหละหนูไปสีส้มแล้วอ่ะ ถ้าถึงสีฟ้าเมื่อไหร่นั่นแหละนรก อีเพื่อนคนนี้มันก็ตามหนูจั
<chuckles>
ง คิดว่าจะวางแผนฆ่าหนูใช่ไหม
<chuckles>
อ้าวหนูไปถึงสีฟ้าแล้วว่ะ ทำไงดีวะนี่ อีเพื่อนนี่ก็ ไปหนูตายหนูขอตายดีกว่าแบบเนี้ย
หมุนล้ออ่ะตัวเองดูหมุนไปเลย
ยืนนิ่ง3 วิ
ปี อะไรเอ่ย
หนูก็ยืนนิ่งนะ หลีกเลี่ยงจรวดแม่ระวังจรวด ตั้งเอามือโยงไปอ่ะแม่อยู่ใช่ไหมแม่ยังตายแม่ยังไม่ตายใช่ไหม แม่อย่าลืมมองจรวดนะ
โอเค จรวดจะมาข้างไหนเนี่ย
เปล่าแม่เราต้องมองตัวเองด้วยนะอย่ามองจรวดอย่างเดียว มองด้วยว่าจรวดมันจะมาตรงไหน
โอ้ มองไม่ทัน
หนูก็มองไม่ทัน สวัสดีครับสีส้ม
มันต้องมองหมดทั้งรอบตัวเลยว่ามันจะมาไหนเพราะมันมารอบตัวเลยเนาะ ดึงดึงดึง มีเพื่อนเรารอดไหม คนรอดอยู่นะ <chuckles> เราต้องรอก่อนเนาะ เก่งมากเลยเขาว่าเก่งมาก ไม่ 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 ต้องเอาเหรียญปุ๊บ
มันมาโคตรเร็วอ่ะ
ไม่เป็นไร
ทำไมไม่เอาแกะช้าๆวะ
ไม่เป็นไรทุกคน มันเป็นเกมที่ <laughs> ที่ไม่น่าจะรอด <laughs> ตายทุกรอบแหละ
ไปเก็บเหรียญต่อก็แล้วกัน ตังค์ได้เยอะๆซื้อผ้าคลุมอันนั้นได้ ก็จริงๆก็คือเราต้องกระโดดไปด้วยอ่ะ
โอ้โห ไหวเพื่อนๆทุกคน ไหวกันไหมเนี่ย โบอิงโบอิงเขาบอก กระโดดหน้าดูเลย
หนูขอออกก่อนนะโบอิง
โอ้ ตุ้ม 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 เกมนี้น่าจะเหมาะกับเรา <laughs> เด้งอย่างเดียว ปุ๊บ
ว่านี่หนูกำลังโดนเอเลี่ยนจับ
อ๋อเหรอ เอเลี่ยนจับเราไป เราก็ออกมาสิทางนั้นอะ
ออกไม่ได้
เหรอ ตอนแรกกะว่าจะไม่เข้าไปแล้วนะ
ตาย
ดันเข้าไปเลยโดนดูดเลย
เอเลี่ยนยิงตายเลยดิ
ไม่น่าเข้าไปเลยชีวิต <laughs> ค้นหาทางออก
แม่ดูมุมสูงได้นะ
เหรอ ไหนสูง
วิธีโกง
ออกไปไหนล่ะทีนี้
วิธีโกง
ออกไปเรื่อยๆอะเนาะ ทางออกหรือทางตันกันแน่นู่นน่ะ
แม่ตามหนูมาก็ได้นะ
โอ้โห ไม่รู้เลยเนี่ย มีคนชนะแล้วว่า มีชนชนะ1คนแล้วทุกคน มีเพื่อนๆออกไปทางนู้นกันนะ เราจะตามเขาไปไหมเวลาเหลือน้อยเต็มที เพื่อนจะพาเราออกไปได้แน่นะ
หนูกำลังเจอทางออกเลยอ่ะ
<laughs> เหรอ เงินเงินเงิน เขาบอก ไหนเงิน
นี่ไง
มืดตื้อๆเนี่ยนะ ไม่เห็นเงิน
หนูเห็นสว่างเลย
มันเป็นแค่แสงดวงตา รีบไปที่พื้น โอ้ย
กระโดดลงไปไม่ได้นะ โกง เดี๋ยวมันจะไม่สนุก หนูเกือบใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ตายแล้วอ่ะ
หนูยังไม่ตาย
ใช่ไหม <laughs> ระบาดไม่น่าจะรอด
หนูรอดหนูรอด อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่บอกเลยว่าคืออะไร
หนูเป็นสีแดง
อยู่ที่สูงๆไว้ก่อนแล้วกัน
มันต้องให้แย่งสีกันแม่ได้รู้ว่าใครเป็นผู้ชนะ ทั้งแถบตรงนี้ของหนูนะ แม่ปกป้องหน่อยได้ไหมอ่ะว่าหนูอยู่ตรงนี้ปกป้องหนูหน่อย
ไม่เราต้องเดินไปเดินมาให้มันเป็นของเราให้หมด
อย่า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 ของกู ของกูของกู
<laughs>
ของกูมึงอย่ามาแย่ง กูแย่งของมึงเลยนี่
เราวิ่งไปทางไหนเราก็ได้ทั้งหมด
เขาบอกว่าถ้าชนะถ้าแบบว่าเก็บสีได้เยอะชนะอยู่
ใช่ไง เราก็วิ่งไปเรื่อยๆไง ยิ่งเราล็อกขอบข้างยิ่งดีนะ ได้2กระเบื้องแล้ว
หนูชนะแม่
หรอ เราชนะคนเนี่ย
หนูชนะอันดับ2อ่ะ
เหมืองเพื่อหาเพชร
มันให้หนูขูดเพชร
ว่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปหาแม่
แล้วเราได้ไหมเนี่ย
แม่อยู่ไหนอ่ะ มาเดี๋ยวหนูขุดช่วย
อุ๊ย ตกลงมาในหลุมแล้วทุกคน <laughs>
หนูขุดไปเรื่อยๆอ่ะ
อ้าว
ไม่เจอเพชรนะดิ
ไม่เจอเลยเหรอทุกคน เจอแต่เหรียญ
อย่าถูกจับตัวตำรวจกำลังจับเรา
เดี๋ยวถูกจับ วิ่งไล่จับนะทุกคน ตำรวจนี่ไอ้อ้วนๆนี้มัน จะไม่แกจับง่ายหรอกว้ายจะจับเราแล้ว
มึงอย่ามาทางกูมึงอย่ามาทางกู
นี่จับไอ้นี่ไปเลย
ช่วยหนูก่อนช่วยหนูก่อน
คุณตำรวจจับไอ้นี่ไปเลยเนี่ย ไอ้ผู้ชายคนเนี้ย
ช่วยด้วยหนูจะแหกคุก อ้าวแม่หนูใส่รถนักโทษเลย แม่หนูใส่ชุดนักโทษ
<laughs>
ใส่ชุดนักโทษฟรีด้วยนะ
นักโทษ ส่งพิซซ่าไปที่บ้านที่ถูกต้องเขาบอก
ส่งพิซซ่า บ้าน
บ้านอะไร 88
หนู33
นี่ 77 ไหนว่า 88
ของหนู33
เนี่ยบ้าน 88
หนูตามหาบ้าน33อยู่
โอเค ส่งละ
33 3 3 3 3 3 3ชนะแล้วชนะชนะแล้ว กินโค้กเปียบเปียบ
อืม
แซ่บไหล
แซ่บหลายเลยนะลูกเนาะ
อร่อย
อ่ะ
จีปีจีปี
เสร็จสิ้นเพื่อสร้างมนุษย์หิมะ
จะตั้งเดินไป
เราไม่ต้องทำก็ได้มั้งทุกคน
แม่อันนี้ obby แม่อย่าเล่นเถอะ
อืม
อันนี้มันเป็น obby อะแม่
ไม่ต้องเล่น
แม่อย่าเล่นนะมันเป็น obby
โอเค
เป็นสิ่งที่แม่ไม่ชอบมากที่สุด
เราก็เล่นตามเกมไปนั่นแหละ
แต่แม่บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าแม่
เพราะว่าเราเล่นไม่ได้เราก็ไม่เป็นไรเราเล่
ไม่ชอบ
นดีกว่าเราไม่เล่นนะเราก็เล่นไป เพราะว่า เขาก็เล่นกัน
หนูชนะละ ขี้เกียจใส่ชุดโจรนะดิ
ทุกคนเราตกลงไปแล้ว นี่คืออะไร อ๋อตก
ทำไมแม่บอกว่าแม่ไม่ชอบอันนั้นไงชอบแต่ว่า obby อ่ะทำไมแม่ครั้งนี้ทำไมแม่ได้
ว่ะ
ทำไมครั้งนี้แม่เล่นได้ล่ะ
ปุ๊บ
แม่ไปเล่นกระโดด obby กันได้ไหม แม่ไปเล่นกระโดด obby กันได้ไหม แม่เล่น obby กันได้ไหมอะ obby obby อะ obby ได้ไหมอะแม่เล่น obby กันเถอะ ขนาดเกมนี้แม่ยังยอมใจอ่อนเล่นเลย แถมเล่นได้ต่างหาก
จะโดนเราไหมเนี่ยอย่านะ
แม่ เล่นเกม Roblox กับหนูได้ไหมเกม Roblox อันนั้นน่ะ
เราไปทางขวากันดีกว่าเย่ชนะแล้ว
แม่เล่นเกมอันนั้นกับหนูได้ไหมอะ
ระวังมัมมี่ มัมมี่จะมาแล้วทุกคน
ไม่เห็นเลยมัมม่วงมัมมี่ มัมมี่ให้อะไรอ่ะ หนูก่อละ แม่ เล่นเกมอันนั้นกับหนูได้ไหมอ่ะ
หลีกเลี่ยงการติดเชื้อโดยซอมบี้
อีกเนี่ย
แล้วทำไงดีอ่ะ
แล้วใครเป็นวะ
นั่นน่ะสิใครเป็นซอมบี้วะ
หนูยืนอยู่เฉยๆแล้วก็แล้วกัน แม่อยู่ไหนอ่ะ
<laughs> ใครมาอยู่กับเราเนี่ย
แม่อยู่ไหนหรอ
เหมือนมีคนตีกันอะ
แม่ตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตาย ไม่รู้จะไปแอบไหนเนี่ย
แล้วทำไมหนูไม่เห็นแม่อยู่ในชื่ออะ
เข้าไปข้างในแล้ว ตอนนี้เข้าไปอยู่ในบ้านแล้ว ซอมบี้เหรอ
แม่เป็นซอมบี้ไปแล้ว
เหรอ ถึงว่าทำไมเดินหน้าตาน่ากลัวจัง
ตอนนี้หนูก็กำลังแอบจากซอมบี้อยู่ แม่อยู่ในบ้านแดงเหรอ
อ่าฮะ
อยู่ใกล้ๆหนูเลยอ่ะ
ผู้รอดชีวิตชนะ เราชนะเฉยเลย
เปล่าแม่ไม่ได้ชนะคน อื่นที่เขาเลย
กระโดดข้ามเลเซอร์
แม่เล่นเกมอันนั้นกับหนูได้ไหมอ่ะออปปี้อ่ะ ได้ไหม แม่เล่นออปปี้กับหนูได้ไหม ปิดแล้วจะออกกลับไปได้ไหมอ่ะ
ไม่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  แม่เล่นเกมนี้พอแล้วค่ะ
ไม่เอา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  ทั้งอ่ะหนูจะไม่
ตอนนี้เรากระโดด แพ้ไปแล้วนะทุกคน ไม่เป็นไร เย้ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็เล่นได้เลยนะ มีเกมให้เล่นเยอะแยะเลย แล้วเราก็ใกล้จะกบเกมแล้วแหละ ใกล้จะเลิกเล่นแล้วแหละนะ เราอยู่ในอวกาศ ใช่ เราอยู่ในอวกาศ เราลอยได้ใช่ไหม ปึ๊บ ลองลอยสิ ลอยไปตรงนู้นได้ไหม ไม่ได้ นี่เราอยู่ จักรวาลกาแล็กซี่นะทุกคน นี่
ซื้อมาเพื่อ
ดาวหางฮังเล่เลยนะทุกคน
โอ้ยต่อไปหนูก็ต้องเก็บปืนสิ ปล่อยแม่งไปเถอะ
กระโดดลงไปแล้ว